สมาคมศิษย์เก่าบางพระร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกบางพระ ขอเชิญชวนคณาจารย์และศิษย์เก่าบางพระทุกท่าน ร่วมกิจกรรมทำบุญและสักการะเนื่องในโอกาส วันก่อตั้งเกษตรบางพระ ในวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ อาคารที่ทำการสมาคมศิษย์เก่าบางพระ อาณาเขตเกษตรศาสตร์การเรียนรู้ แหล่งเฟื่องฟูวิชาถิ่นสถาน สถิตคู่บูรพาแต่ก่อนกาล จึงก่อเกิดตำนานเล่าขานมา พระพิรุณทรงสถิตนิจศีล ประทานฝนทั่วถิ่นฉ่ำชื้นแสน ธัญญาหารพืชพันธุ์มิขาดแคลน ฟ้าทั่วแดนโปรยปรายสายพิรุณ เจ้าพ่อดำขุนเขาสุวรรณหงส์ คอยปกปักธำรงคงสถาน ของพวกเราปลอดภัยไร้แผ้วพาน สุขสราญอุ่นใจในฤทธี อีกทวยเทพมากมีคอยปกปัก ศาลพระพรหมสี่พระพักตร์คอยรักษา เหล่าเพศภัยทั่วแดนมินำพา สถิตมั่นทรงสง่าสถาพร ศาลพระเจ้าตากสินมหาราช ประทับองค์ทรงผงาดมาดพยอง เหล่าภัยรีครั่นคร้ามมิกล้าลอง ทั่วทุกผองสยบสงบเจียม ศาลตายายผู้เปี่ยมความเมตตา กรุณาเอื้อเฟื้อให้เกื้อหนุน ชนทุกข์ร้อนปัดเป่าเข้าเจือจุน ประทานความอบอุ่นกรุ่นฤทัย อ่างเก็บน้ำบางพระดุจโลหิต ชุบชีวิตหล่อเลี้ยงเคียงสถาน เหล่าพืชพันธุ์สรรพสัตว์ชุ่มเบิกบาน เป็นตำนานคู่เกษตรเขตคามเรา คือตำนานกล่าวขานแห่งบางพระ สรณะเกษตรเขตสถาน แหล่งศึกษาคู่ไทยแต่ก่อนกาล คงสืบสานหยัดยืนทุกคืนวัน สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง วันเดือนปีที่ซึ่งกำเนิดหน ได้ก่อตั้งบางพระในบัดดล ให้มวลชนศึกษาวิชาการ วิทยาลัยเกษตรกรรมบางพระ สรณะด้านเกษตรคือมุ่งหมาย เป็นแรกนามกำเนิดจุดประกาย เพื่อกระจายศิลป์และศาสตร์เกษตรา แหล่งถ่ายทอดเรียนรู้การเกษตร ทั่วแคว้นเขตแดนไทยได้ศึกษา ให้คงอยู่คู่แผ่นดินกษัตรา วัฒนาอุดมสุขสมบูรณ์ เพื่อสืบสานปณิธานทะเหนือเกล้า ดำริไว้ให้หมู่เหล่าไทยทั่วผอง สมเป็นเมืองเกษตรเขตปกครอง มิให้พร่องข้าวปลาอาหารกิน ณ บัดนี้บรรจบครบวาระ หกสิบแปด พันธะปีสืบสาน จาก ศูนย์หนึ่ง ถึง หกแปด ในปีกาล ได้สืบสานธำรงคงคู่ไทย ถือโอกาสฤกษ์งามยามก่อตั้ง เป็นหมุดหมายดุจดังรำลึกหวน จึงขอกล่าวเชื้อเชิญทั่วทั้งมวล ร่วมขบวนรำลึกวันสำคัญ ร่วมพิธีทำบุญสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในฐานะปกป้องฐาน พระเจริญพุทธมนต์ให้ศีลทาน ครูอาจารย์ร่วมแสดงมุทิตา เสาร์ที่ห้าเมษาศกหน้านี้ เชิญศิษย์เก่าร่วมพิธีกันพร้อมหน้า เพื่อประกอบมงคลเสริมบุญญา ให้สืบสานปฏิญญาจวบนานกาล จากวิทยาลัยเกษตรกรรมบางพระเมื่อ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง กระทั่งสู่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกบางพระ หกสิบแปด ปีแห่งการก่อกำเนิด และ หกสิบแปด ปีแห่งความภาคภูมิใจ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรำลึกและร่วมทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้บางพระของเราเป็นตักกศิลาการศึกษาแห่งภาคตะวันออก สืบต่อไปตราบนานเท่านาน บางพระพี่น้อง เพื่อนพ้องต้องรักกัน